สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอ่าบอกวิธีฝึก อีกเนาะครับเนาะ อ่าผมก็บ่แม่นครูบาอาจารย์อิหยังนะครับบ่บ่อยากเอิ้นว่าสอนเนาะครับเนาะ <laughs> เอิ้นว่าพาฝึกนะครับเนาะฝึก ฝึกซ้อมนิ้วนะครับเนาะ จากเฮาอ่าฝึกซ้อม กอปิกแล้วเนาะ ซ้อมกอปิกแล้ว อ่าเฮามามาฝึกซ้อมนิ้วครับเพราะมันที่ได้ไปพร้อมกันนะครับ วิธีการฝึกของผมนี่ฝึกฝึกเส้นเดียวกันนะครับเนาะเส้นที่สองที่สามเขาจะค่อย ว่ากันนะครับเนาะคือให้มันได้เส้นเส้นเดียวกันเส้นหนึ่งนะครับเนาะ เส้นใต้เส้นใต้ ตั้งตั้งคีย์ก็ คือเอา A minor ก่อนนะครับเนาะ A minor อันนี้จะเป็นคีย์ A minor นะครับเนาะคีย์ A minor E A E E ต่ำนะครับข้างบนนะครับเนาะฝึกตอนนี้นี่ที่ฝึก อ่า ช่องที่หกสายที่หนึ่งนะครับเนาะผมที่จับจับช่องที่หกสายที่หนึ่งนับมาเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นิ้วซี่ต้องกดช่องที่หกไว้ตลอดนะครับเนาะห้ามปล่อย ห้ามปล่อยกดไว้เลย แทนคอมัน นะครับเนาะห้ามปล่อย เขาจะเล่นช่อง อ่าช่องนิ้วนับในช่องที่เจ็ดกับช่องที่แปดนะครับเนาะช่องที่หกเขาจับไว้เลย ฟังนะครับเนาะฟังเด้อวิธีการ ฝึกนิ้วนะครับเนาะฝึกนิ้ว ฝึกนิ้วให้ได้นะครับเนาะเขาเฮ็ดซ่าๆก่อนคนอื่นนะครับเนาะเฮ็ดซ่าๆนี่ครับ จับไว้เลยนี่ครับ นิ้ว ซี่จับช่องที่หกครับเนาะนิ้วกลางจับช่องที่เจ็ด นิ้วนางจับช่องที่แปดหรือว่านิ้วก้อยก็ได้นะครับเนาะช่องที่แปดนะครับเนาะ ผู้ใดถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นนะครับเนาะ ผมที่เอานิ้วก้อยนะครับเนาะนิ้วก้อยจับ เขาที่นับอยู่สามนิ้วสามช่องนี้นะครับเนาะ สามช่องนี้ เขาจะนับอยู่สามช่องนี้ เวลาดีด ต้องดีดขึ้นดีดลงนี่ครับมันจะค่อยที่เป็นเสียงให้ เสียงแบบนี้ให้นะครับเนาะ นะครับนี่นี่ครับ นี่คือการฝึกนะครับเนาะ จำเสียงให้ได้ว่าติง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 นี่แหละครับ จำเสียงให้ดีครับ ติงตีตีติง ติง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 นี่ จำเสียงให้ดีเขาท่องให้ได้เลยครับท่องให้ได้เลยถ้าเขาท่องได้แล้วให้ตามคำปากคำบอกเขานี่ง่ายครับ ติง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  ติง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 อันนี้เขาฝึกฝึกนิ้วเนาะครับเนาะ ฝึกฝึกนิ้วแบบช่องบ่อยขามช่องนะครับเนาะบ่อยขามช่องให้เลี้ยงช่องตามช่องนี้นะครับเนาะ อ่าลืมลืมบอกนะครับเนาะวิธีวิธีเขาจับปิกนี่ เขาจับจับแบบนี้แล้วก็วิธีเขาที่ดีดนี่ นะครับเนาะ นิ้วนิ้วก้อยหรือนิ้วนางก็ได้ครับ ของของนิ้วมือจับปิกนี่ต้องเอาค้ำนะครับเนาะ เอาค้ำกับตัวตัวอันพิ้นไว้นะครับเนาะข้างล่าง เอาเอาค้ำ นิ้วนางค้ำไปนะครับเวลาดีดเนาะ อย่าเอาอย่าเอายกครับห้ามห้ามยก อุ้งมือนี่ต้องต้องค้ำอยู่กับอ่า ตัวข้างหลังครับอุ้งมืออุ้งมือเขานี่ค้ำอยู่ข้างหลังแต่ก็เอานิ้วก้อยมาค้ำข้างหน้าค้ำทางใต้นะ นะแล้วก็ค้ำไปนะครับเนาะแล้วก็ดีด ถ้าท่านมันที่ก่อไปบ่ได้นะครับเนาะ จำไว้นะครับช่องที่หกที่เจ็ดที่แปดเลี้ยงกันนะครับเนาะเอาสามช่องเอาใกล้ๆกันเอาช่องไล่ๆกันครับบ่เอาช่องห่างช่องที่ห่างที่อย่างเขาผมที่บ่สอนนะครับเนาะ สอนช่องใกล้ๆเอาในลักษณะฝึกนิ้วแบบนี้ก่อน เทศปาก ติงตีตีติงตีตีติงตีตีติงนี่ง่ายๆครับทำนี่ละนะครับอันนี้คือเป็นการฝึกของการเริ่มต้นเล่นเลยครับนี่ฝึกง่าย ฝึกง่ายๆครับ
ฝึกยาก
เอา <laughs> เออของการเริ่มต้นเล่นนะครับเนาะ
ฝึกยากไม่ต้องเริ่มต้น
เออ เวลาเวลาเขาฝึกเนี่ยพยายามฝึกใส่ดนตรีนะครับเนาะเดี๋ยวผมที่เฮ็ดให้เบิ่งเอาเอาซ่าๆก่อนนะครับเนาะฝึกใส่ดนตรีคือจังผมบอกนะครับต้องฝึกใส่ดนตรี นะครับแล้วเขาสิฮู้จักจังหวะดนตรีพร้อมครับ ถ้าเขาบ่ฝึกใส่ดนตรีเนี่ยเขาสิบ่ฮู้จักจังหวะดนตรีแล้วเขาสิไปบ่เป็นนะครับเวลาเอามาใส่ดนตรีแล้วเขาสิไปบ่เป็นเลย นะครับเนาะ นี่ครับอ่านี่เฮาเวลาฝึกเขาฝึกใส่ดนตรีนะครับเนาะนี่ นี่ครับ นี่ครับ
เอาสามารถได้ใจนะใจแก้สาม สามแล้วก็
เฮ้ยได้คล่องแล้ว นี่ครับเวลาเขาที่ไป อันนี้คือเป็นการการฝึกซ้อมนิ้ว
ทำไงอ่ะ
ซ้อมนิ้วนะครับสำหรับ วิธีวิธีการของผมนะครับเนาะ ส่วนมากอาจารย์ใหญ่เพิ่นที่บอกให้ซ้อมนิ้วเพิ่นที่บอกให้ไล่สเกลนะครับเนาะไล่สเกล ไล่สเกลลงมาเพิ่นนี่ให้ไล่แต่สามสายจังซี่ครับ
แค่สามช่องสองสิ
อืมครับเนาะแต่ว่า สำหรับผมเนี่ยผมไม่ ฝึกสายเดียว
แล้วบอก
สายแรกสายหนึ่งก่อนครับแต่ว่าให้จับสามช่อง ฝึกสายเดียวบ่ต้องย้ายมือไปทางไหนครับบ่ต้องย้ายมือไปทางไหน
อ่ะ
มือ บ่ต้องย้ายหันย้ายนี่นะครับเพราะว่าการฝึกของคนใหม่นี่ต้องอยู่นิ่งก่อน แต่ว่านิ้วเขาเนี่ยพยายามเรียนให้ได้ครับ
สามหักออกไปสี่หนึ่งยืมไปแล้วอ่ะ
อ่าครับเนาะนี่เอาเอาให้ได้นะครับ
เอา สาม ไว้อันซอย
นี่มองนี่ต้องดีดขึ้นดีดลงนะครับเนี่ย ติงติงตีดีดิงเนี่ยนะครับครับ
ใช่ไหม
เอาติงตีโรดิงก่อน
อะไรนะ อ่ะลบตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้
นี่ครับ เฮ็ดเสียงนี้ให้ได้ครับมันจะเป็นในการซ่อมนิ้วของเขาครับซ่อมนิ้วให้คล่องนะครับเนาะ
นิ้วหายค่ะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง อย่ามายุ่งเวลาตาเนี่ย ตากำลังสอนอยู่
ฟังคำของตัวเอง
นี่ครับ ไล่นิ้วของอันนี้นะครับวิธีการฝึกนิ้วของผมนะครับเนาะ ผมบ่บ่ให้ไล่ขึ้นอ่าสามสายสี่สายนะครับบ่บ่ต้องไล่ขึ้นไล่ลงครับ ขอให้คล่องแบบนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวก็ไปเองครับ ทีนี้จังหวะวันนี้ ถ้าเขาจะเล่นไว้ก็ได้นะครับเนาะ เอาเล่นเล่นจังหวะเดียวเนี่ยนะครับเอาแบบไว้ๆก็ได้นะครับเนาะ ถ้ามันไว้นะครับเนาะถ้ามันไว้ก็ นี่ครับไว้จังซี่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ
ใจนะเป็นหนึ่งที
นี่แหละครับเนาะอ่าไว้ครับเวลาเวลาเฮ็ดไว้ไว้นิ้วเขาก็ได้ไปไว้ว่าแต่เขาเฮ็ด อ่าฝึกอยู่หม้องนี้เฮ็ดซ้ำนี่มันก็ม่วนแล้วครับเนี่ยซ้ำนี่
เอาเป็น
สามช่องก็ม่วนม่วนแล้วนะครับเนาะ สามช่องนี่ก็ม่วนแล้วแล้ว ถ้าเขาเอาเอามาบวกกันนะครับกับเอ่อกับไอ้ฝึกก่อสายนะครับ นี่คือการฝึกก่อสายนะครับ ทีนี้เขาเขาฝึกให้ได้ทีละอย่างแล้วเขาเอามาบวกกันนะครับเนาะผมเขากันไหลลงไปเดี๋ยววิธีไหลผมก็ได้บอกครับ มันไหลง่ายที่เวลาไหลมันไหลง่ายถ้าเขาเฮ็ดนิ้วได้แล้วนะครับเนาะ เออ นี่ครับ เวลาเวลาเขาฝึกได้แล้วเขาที่เอาลงมาต่อกัน แบบนี้มันก็ที่เป็นลายไปเลยครับเขาต้องฝึกใส่ดนตรีครับ ใส่ดนตรีถ้าถ้าฝึกใส่ดนตรีได้แล้วเราปึ๊บปึ๊บไหลลงมาทีละน้อยทีละน้อยนี่ มาถึงหม่องจุดเฮาที่ฝึกไว้นี่
เก้าแค่เก้า
อ่ามันก็ที่ม้วนไปเลยบัดนี้ครับ
เลขเก้าไว้ข้างบน
มันก็ที่ม้วนเลยอ่า อันนี้อันนี้ที่ที่มันขาดช่วงที่ผมท่านได้บอกนะครับผมอยากให้ฝึกนิ้วนะครับมื้อนี้เนาะ นิ้วติดนิ้วนิ้วมันที่ได้ไวๆครับนิ้วที่ได้คล่อง ไวๆแล้วช่วงที่ลงไปนี่นี่มันง่ายบัดนี้ครับ มันนับแค่สองสองสองเอ่ออันเดียว
เท่าไหร่
ช่วงช่วงที่ลงไปนี่มันที่มีได้จับแค่สองช่องนะครับเนาะ
นี้เหลือ
แต่ละช่องสองช่องเองไม่ได้จับสามช่องครับแต่อันนี้จับสามช่องเลี้ยงกันลงไปนะครับเนาะ อ่าครับผม
ตัวนี้
อ่าคลิปนี้ก็ คงสิได้ความรู้กัน อ่าไปไปหลายเติบนะครับเนาะผู้ใดอยากฝึกอย่างหยังก็ลองเบิ่งนะครับเนาะลองเบิ่งครับผู้ใดอยากฝึกอย่างหยังก็ลองเบิ่ง นะครับเนาะในการฝึกของ อ่าวิธีการฝึกของโฮมพิณเฒ่าเขย่าโลกนะครับเนาะฝึกง่ายๆครับฝึกง่ายๆเลยบ่ต้องไปฝึกยากบ่ต้องไปเพราะว่า อยู่ในคอ คอพิณนี่มันมีโน้ตบอกพร้อมแล้วครับผมไม่ได้ฝึกกับโน้ตเลยนะครับผมฝึกเสียงแบบนี้เลย นะครับเนาะ มันที่ได้มันที่ไปง่ายก็กันหลายครับ อันนี้เป็นเหมาะสำหรับกับคนที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคนที่บ่มีเวลาเวลานะครับเนาะคนที่เหตุการณ์เหตุงานอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านผู้เดียวบ่มีคนบอกคนสอนนะครับเนาะบ่ได้ไปเรียน
อันนี้อยาก
มานะครับเนาะ
ไปนั่ง
ฝึกผู้เดียวเลยมีมีเอ่อโทรศัพท์เครื่องเดียวฝึกได้ครับ นะครับเนาะเป็นวิธีการของผมเองครับอันนี้นะครับเนาะ อ่า ก็ขอฝากอ่าพิณเฒ่าเขย่าโลกน้ำในเด้อครับเด้อ อ่าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ยครับผม เนาะ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยว่ากันนะครับที่เอาวิธีการนั่นการนี้มาบอกมาสอนอีกบ่แม่นสอนนะครับมาบอกมาฝึกอีกเนาะครับเนาะ
ก็กลายเป็น
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ